พี่ สู้เขา มาพี่มาเลย ค่ะนี่แหละค่ะ ค่ะ น้องดอกไม้ตอนเย็นใครอาบน้ำให้คะ เลือก ดีๆนะน้องดอกไม้ เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น ไป มาหาพี่มา ดีๆค่ะ ดีๆ ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านกันเลยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีนะพี่ๆ ผมเนี่ยได้พาน้องดอกไม้เนี่ยกลับมาที่ที่เราเนี่ยเคยเจอน้องดอกไม้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่พี่ยมเนี่ยให้เราพบเห็นนะ เนี่ยผมเนี่ยจะพาน้องเนี่ยกลับมาเที่ยว สถานที่ที่น้องเนี่ยเคยอยู่ ในสมัยเด็กๆนะครับผม น้องดอกไม้รู้สึกไงคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
หนูชอบที่นี่
อ๋อชอบที่นี่เหรอ
ค่ะ
อยากกลับมาอยู่ไหม
ค่ะ
อยากตัวดำอีกไหม
ไม่
ไม่เหรอนั่งดีๆค่ะเดี๋ยวตก เดี๋ยว เล่นน้ำไหมวันนี้เดี๋ยวพาเล่นน้ำ
เย็น
เดี๋ยวจะพาน้องดอกไม้เนี่ยเล่นน้ำด้วยนะทุกคน
เอ้ยแล้ว มีมาฝรั่งด้วย
อ๋อไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม
ที่นี่
คิดถึงที่นี่เหรอ
ใช่โอ๊ย
ไป เดินดีๆค่ะ มันสวย โอ้พี่ที่นี่เนี่ยสถานที่มันดูสวยขึ้นมากเลยนะครับผม
โอ๊ย
เดินได้ไหม
เดี๋ยวไม่
โอ้สวยมากทุกคน น้องดอกไม้ชอบไหม
อ่า
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาเล่นน้ำตื้นๆนะ
เฮ้
เพราะว่าน้ำมันแรงมากเลย แล้วดูก้อนหินในโซนสวยมากเลยนะ
เมื่อก่อนคิดว่าง่ายแล้วไม่มีทางไป ตอนนั้นมัน
อ๋อ
แล้ว เวลาเรามามันทางตันแล้ว
อ๋อน้องดอกไม้เดี๋ยวพี่จะพาเล่นน้ำแถวๆนี้นะ เพราะว่าน้ำมันแรงมากเลย
ตอนนี้คือ
น้องดอกไม้อยากคิดถึงพ่อไหม
คิดถึง
เดี๋ยวคราวหลังเนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปชวนพ่อน้องดอกไม้เนี่ยมาเล่นน้ำด้วย โอเคไหมคะ
เห็นค่ะ
น้องดอกเอ้ยเดี๋ยวตก อยากเล่นตรงไหนคะ
อยากเล่นตรงนี้
ได้นี่แค่ข้างหน้านี้นะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ขอตั้งกล้องก่อน รอพี่แป๊บหนึ่ง รอก่อนเดี๋ยวตก พี่เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนนะ
น้องเป็นที่ของหนู
ใช่เป็นที่ของน้องดอกไม้นะฝั่งนู้นเนี่ยแต่น้องดอกไม้เนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เป็นไงน้องดอกไม้ได้กลับมารู้สึกยังไงคะ
ดีใจ
ดีใจเหรอ โอ้โหตอนนี้ตั้งกล้องยากมากเลยนะ ไปน้องดอกไม้เราไปเล่นข้างบนกันค่ะ มาหาพี่เร็ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องดอกไม้ไปเล่นน้ำข้างบนนะพี่
จะไปเอาขนมกัน
ฮะ
หนู
เดี๋ยวตกมานี่ตามพี่มาเนี่ยลงมาทีนี้
รองเท้าอ๋อไม่ใช่ลูก รองเท้าแล้ว
มาเดินมา แล้วพี่ๆนะแล้วผมเนี่ย พาน้องดอกไม้กลับมาเที่ยวด้วยแล้วก็มาเล่นน้ำด้วยนะ น้องเดินบนเลย ถูกค่ะไหมนี่ฝั่งนู้นหันหน้ามานี่ ลงมาแค่ตรงนั้นลงมานั่นนี่ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนั้นน้ำมันแรงมาฝั่งนี้ ลงมา
อยากลง
พี่ ลงไป
ไม่ใช่
ถูกค่ะไหม มาพี่มาเลย ค่ะนี่อยากกัน ค่ะ น้องดอกไม้ตอนเย็นเคยอาบน้ำไหมคะ ครั้งหนึ่งค่ะ ลองลงมาหน่อย เรื่องคืออะไรครับ
เราพัดผัด
นะ ผัก ไม่ใช่พี่เหรอ น้องดอกไม้ไม่อาบน้ำ ก็ตอนนี้เนี่ยเย็นมากเลยนะน้ำเนี่ย รู้สึกแบบ สดชื่นมากเลยนะพี่ๆ และเสียงน้ำเนี่ยเพราะมากเลย น้องดอกไม้พร้อมเล่นน้ำยัง โอเค ลงมาหาพี่นี่ ลงมาตรงน้ำมันแรงมาก
ไอ้ตรงนี้ลงได้
นั่งลงเลยนั่งลง ระวังตกมานี่มาหาพี่นี่ เดี๋ยวนั่งนี่เร็วเดี๋ยวตก อย่าดื้อนะ
น้ำมันแรงอ่ะ
ไม่เล่นน้ำหรอ คือน้ำเนี่ยสดชื่นมากเลยนะพี่ๆชอบมาก เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออาบน้ำก่อน นั่งนี่ ถ้าไม่อาบน้ำก็รอพี่นะ
ไปดูได้นะ
ได้ ตอนนี้เนี่ยสดชื่นมากเลยนะพี่ๆร่างกายจากเดินมานิดหน่อยเนี่ยคือหายหมดแล้วนะครับพี่
แม่พี่น้อง
น้องดอกไม้ไม่อาบน้ำหรอคะ มาเล่นนี่นะเดี๋ยวตกมานี่
เล่น
พี่นะ
นี้ค่ะ
นี่มานั่งนี่ก็ได้เลย
เล่นตรงนี้ได้ไหม
สระผมไหม มาดู สดชื่นมากเลยพี่ๆน้องดอกไม้ก็นั่งเล่นนู่นนะครับ น้องดอกไม้นั่งดีๆนะคะ โอ้ น้องดอกไม้ไม่อาบน้ำหรอ โอเค
อยู่เย แต่ว่าหนูอยากเล่นก่อน
เล่นตรงไหนนี่ข้างล่างมาข้างล่าง
ตรงนี้ไม่ได้เล่น
คือสดชื่นมากเลยพี่ๆตอนนี้
ตรงนี้ใหญ่ได้ใส่เด้อ ไอเล่นน้ำสนุกจัง ไอ น้ำไข่เด้อ
รู้ตัวไหมน้องดอกไม้
ยังไม่ถูกไอไข่เด้อ ไข่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปโน่นหรอก เดี๋ยวมาเนี่ย
ไข่เด้อ
เดี๋ยวก็ไล่ไปโน่นพอดีเลย ไม่อาบน้ำเหรอ ไม่อาบเดี๋ยว มา มุดเลย มุด โอ้ย
เล่นได้เลย
มาลงไปมุดปึ๊บ
เย็นเย็นเย็น เย็นมากเลย
มาเนี่ยพี่สวยมาเนี่ยเอาแกนมา ใกล้ๆมาเอามา
ทำเย็น
ดีดีดี สระผมไหม
ไม่ค่ะ ไปเลย ใจเย็นนะ
เล่นน้ำอ่ะเอามุดลงไปมุดลงไปก่อน
ไอ้ใครเล่นน้ำนะ
คือน้องดอกไม้นี่ดื้อมากแล้วไม่ค่อยฟัง มุดลงไปก่อนเราล้างเท้าก่อน
อะไรอะอะไรโดดลงมา
เดี๋ยวพี่ก็ล้างให้แล้วพี่ก็จะกลับแล้ว นี่เลย ดีๆนะน้องดอกไม้ นั่งดีๆ เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น ไป
ไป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 
มาหาพี่มา ดีๆค่ะ ดีๆ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มา รอพี่อยู่ น้อง โอ้โหพี่เอารองเท้าให้ สดชื่นมาก เดี๋ยวพี่เอารองเท้าให้นะแป๊บนึง
อาจารย์ เอ้ยดูค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เก็บให้ เดี๋ยวกัน
เอาไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งบายบายรองเท้าดิ อ่ะใส่รองเท้าก่อน
ป๊าป๊าคือรองเท้าอ่ะ
เดี๋ยว
รองเท้า
เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกไหม ได้กลับมาเที่ยวที่ตัวเองเนี่ย
ไปค่ะ
อยากให้พ่อมาด้วยไหม
จะ
อยากเหรอ เดี๋ยวไว้คราวหลังนะ โอเคไหมคะ
ได้
โอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
หนาวไหม
ไม่เหงาค่ะ
ไม่หนาวเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าที่ที่น้องดอกไม้เนี่ยเคยอยู่ สมัยก่อนเนี่ย มัน เหมือนว่ามันจะสวยขึ้นเยอะมากเลยนะพี่ๆ เพราะว่ามัน เขียวชอุ่มไปหมดแล้วนะครับ คือต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มาก ไปเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพากลับแล้วนะอีกสักพักหนึ่งเนี่ยโอเคไหมคะ
ค่ะ
เป็นไงรู้สึกหนาวยัง
หนาว
เดี๋ยวเรากลับไปเอาพักกันหนูกันนะ คือเราไว้ของกันด้านบนนู่นนะครับผม
ไอ้ที่กลับไปอีก
ไป เดินขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เดี๋ยวล้ม ก็พี่ๆนะคลิปเนี้ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็แค่ พาน้องดอกไม้เนี่ยกลับมาที่ที่น้องเนี่ย เคยอยู่ หรือว่า เคยได้ใช้ชีวิตในป่านี้นะครับผม เพราะว่าน้องเนี่ย เคยอยู่กับพ่อเขาใน ตอนเด็กๆที่เรามาเคยเจอเนี่ยน้องนี่คือตัวเล็กมากเลยนะ แล้วก็น้องเนี่ยตัวดำเมี่ยมเลย ตั้งแต่มาอยู่กับพี่แฟรงค์เนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยตัวใหญ่มากแล้ว ไหนน้องดอกไม้ เราพี่ด้วย รองเท้าพี่เลือก เราพี่ด้วยค่ะ เป็นไงทุกคนดูน้องดอกไม้ตอนนี้นี่น้องดอกไม้ยืนให้พี่ดูหน่อยเหรอ ดูน้องดอกไม้ในตอนนี้นะครับคือ สะอาดสะอ้านมากนะครับ ก็คือตอนที่เราเจอน้องในสมัยก่อนนั้นเนี่ยคือน้องเนี่ยตัวดำเมี่ยมเลย คือเราซื้อขนมมาฝากน้องเนี่ยน้องน่ารักมาก พร้อมกลับยังคะ
ฉันกลับแล้ว
คนสวย เอางี้พี่ๆ คลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้บอกนะ ผมเนี่ยพาน้องดอกไม้เนี่ยกลับมาเที่ยว ที่น้องเนี่ยเคยอยู่นะครับกับพ่อเขาเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผม ก็แล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับพี่แฟรงค์แล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้ มาอยู่ในป่าแล้วนะครับที่ต้องโดนยุงกัดนะ เป็นไงไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะน้องดอกไม้โอเคไหมคะ หนาวยัง
หนาวแล้ว
หนาวแล้วเหรอไปพี่ๆก็พี่ๆนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับผมก็ได้บอกแล้วเอางี้ผมก็ขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกคนกันไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบ คลิปนี้เนี่ยอย่าลืม กดไลค์กดแชร์
แชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
ให้กับ
จากพี่แพท
ใช่แล้วบ๊ายบายนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
ไปละ